อีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้หลักล้านโดยที่ไม่ต้องพึ่งปริญญา สวัสดีครับ ผมไดหมอประกันภัยครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ สามารถที่จะสร้างเงินล้านได้ง่ายๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งปริญญานั่นเอง หรือวุฒิการศึกษานั่นเอง นะครับ อีกหนึ่งอาชีพนั้นก็คือ นายหน้าขายประกันภัยครับ ซึ่งการเป็นนายหน้าขายประกันภัยนั้นสามารถที่จะสร้างรายได้อย่างไร นะครับ การสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้า ขายประกันภัยนั้นนะครับ เราจะได้เปอร์เซ็นต์จากยอดขายนะครับ จากทางบริษัทประกันภัยนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแต่รับประเภทของประกันภัยนั้นๆนะครับว่า อ่าเป็นประกันภัยประเภทไหน เปอร์เซ็นต์ค่าการตลาดก็จะแตกต่างกันไป นะครับ เช่นถ้า เราทำได้อยู่ที่ ยอดขายต่อเดือนเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะครับ เราจะได้ ค่าตอบแทนขั้นต่ำเลยนะครับ ก็คืออยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ในกรณีที่เราสามารถทำยอดขายได้ หนึ่งล้านบาทขึ้นไป นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถามว่า ก่อนที่จะขายประกันภัยเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับต้องอ่ามีความรู้เรื่องประกันภัยแต่ละประเภทนะครับว่าแต่ละประเภทนั้นนะครับมี ความคุ้มครองอย่างไรบ้าง ข้อยกเว้นอย่างไรบ้างนะครับ ใช้เอกสารยังไงในการ พิจารณาทำประกันภัยบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของหลักเกณฑ์ในการพิจารณานั้นนะครับ อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะเข้าไปเรียนหรือเข้าไปดูนะครับใน อ่า YouTube หรือในส่วนของอ่าที่เขาให้ข้อมูลไว้เรื่องเกี่ยวกับประกันภัย แล้วก็เข้าไปศึกษานะครับ แล้วก็ไปสอบใบอนุญาต นะครับ กับทางคปภ.นะครับ เราก็สามารถที่จะไปสมัครเป็นนายหน้านะครับ หรือเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าของทางบริษัทประกันภัยได้นะครับ หรือเป็นตัวแทนกับทางอ่า โบรกเกอร์ต่างๆนะครับ เช่นตอนนี้ก็จะมีของฟินโบรกเกอร์นะครับ ของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ที่รับเป็นสมาชิกตัวแทนที่สามารถสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีของแฟร์ดีโบรกเกอร์นะครับ ที่สามารถ จะเข้าไปเป็นสมาชิกแล้วก็สร้างรายได้ตรงนี้ได้เช่นกัน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้วุฒิการศึกษานะครับ ไม่จำกัดอายุนะครับ คือคุณมีสติสัมปชัญญะนะครับ แล้วก็มีใจรักในบริการแค่นั้นนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากอาชีพนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้ครับ สำหรับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ